คิดดีเหมือนคิดดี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 
จะถึงแล้วละ
เตรียมนะ
ลองรถกันด้วยนะลองรถกันด้วยลองรถกันด้วย
ไอ้แบ็คอยู่ปะ
เอ้ยเมิร์ฟ EMP มีไหม
แบ็คแคส
มีอยู่อันนึงพี่
รถจะล้มรถจะล้ม
ใส่เกมให้แค่อันเดียว
ใครก็ได้ขึ้นรถไอ้เอารถแบ็ค
ชนรถ
ไอ้แบ็คแคสว่ะ
แบ็คแคสพี่
ล็อกก่อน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 
เราอยู่ฝั่งตรงคุกใช่ไหม
ไอ้แบ็คอะบอกให้นะไอ้แบ็คเล่นไม่ได้หรอกคอมมีปัญหาเดี๋ยวมันจะโดนแบน FiveM นะถ้ามันเป็นกันนะเพราะผมเคยเป็นมาละ
เออโคตรเซ็งเลยเนี่ยไอ้แบ็คอยู่กับพี่เนี่ยแบ็คแคส
มันเป็นเหมือนผมอะพี่เปาตอนนั้นไหมพี่แต่ก่อนอะ
เออเออ
นั่นแหละ
ไอโฮปแล้วมึงแก้ยังไงอ่ะ
เหมือนจะมานะ
เป็นบอร์ดพี่
ต้องเคลมใหม่เลยนี่หว่า
กูใหญ่อยู่สมานหลุยเหมือนจะมานะเต็มตัวแล้ว
เออเออเออกูต้องเลี้ยงให้แล้วกันนะ
มัน
อย่าไปกลัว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  มึงอย่าคิดว่าไอ้เหี้ยมึงอย่าคิดว่าคนน้อยกว่ามันจะแพ้เว้ยไม่มีทางไม่มีทางตั้งใจเล่นกันอะเล่นกันดีๆอะเล่นกันตามที่คุยเมื่อกี้
หรือจะให้ผมอ้อมไปปักไหมพี่อยู่สะพานหลุยอ่ะ
มึงจะตายฟรีเลยนะ
ไม่เอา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 เล่นเล่นเล่นตามที่คุยเล่นตามที่คุย
รอมึงใจเย็นดิ
ใครปืนขาตายบ้างเนี่ยตอนเนี้ยไอ้แบ็คเป็นแคสนะ
มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไทยแบ็กก่อนแป๊บนึงฝั่งมันใช่ไหม
ฝั่งนี้ฝั่งพี่เนี่ยฝั่งพี่นี่แหละ
ไม่หลังบ้านมันใช่ไหม
หลังบ้านมาดิหลังบ้าน
โอเคโอเคได้ครับผมแต่ไทยตำแหน่งแบ็กก่อนแป๊บนึงนะ
น่าจะเข้าทันแหละพี่
ไอ้แบ็คมาละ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 
โอเคโอเคโอเคผมเล่นปืนในไฟเหมือนเดิม
ไอ้แบ็คถ้าเป็นอีกอย่าฝืนเล่นนะโดนแบน FiveM นะไม่คุ้มนะ
คุ้มต้องฝืนเล่น
แหละยอด
แบ็คก็ซื้อเป็นบอร์ดใหม่ก็ได้พรุ่งนี้ถ้าว่างอ่ะ
ไม่ให้มันเคลมเลยพี่ให้มันเคลมเมนบอร์ดเอา
แต่เคมยังไงเป็นบอร์ดไม่ได้พังเว้ย
มันพังครับพี่ผมเคยเป็น
ก็ลองดูอ่ะนานอ่ะบอกให้ซื้อใหม่จบ 3-4 พัน
ก็บอกเขาดิว่าเล่นอะไรมันก็ค้างแคสไปหมด
ก็ไปรูดบัตรร้านพี่เปาก่อนดิมีรูดบัตรนี่
ไม่ถ้ามันไอ้นี่จริงเอาของกูไปก่อนก็ได้ไม่เรื่องใหญ่เลย
เล็บกูฉีกไปอะไรไม่รู้
ประมูลมาปะเนี่ยอะไรเนี่ย
กังหันมีรถมาหากูคันนึงนะ
อยู่ดีเล็บกูก็ฉีกอ่ะ
เพื่อน
มาแล้วนะมันจะมา
รถมาหากูคันนึงอ่ะ
เอ้ยตามมาเหรอ
ลงไปละขับสะพานหลุยไปละ
แป๊บนึงนะเอาช่า
ไหนวะบอสตัมแห่งเดเมจที่ไหนวะ
มันปล่อยพี่ไซยังวะ
ไม่ปล่อยหรอก
มันรอน่าจะรอรถลบอ่ะมันรถลบเปิดมันน่าจะดันมา
มึงฟังกูนะลงฝั่งเดียวเลยเว้ยมึงอย่าข้ามไปลงมึงเห็นนะไอ้แท่นเฮียนะอย่าไปลงฝั่งนี้กันนะเนี่ยอย่านะ ลงฝั่งเดียวกันหมดเลยเว้ย
เฮ้ยฮัลโหลในวอลอย่าเพิ่งออกก่อนได้ปะกูขอน้ำหน่อยได้ปะ พี่อยากรู้ว่ามีเท่าไหร่
อย่างรถนะอย่างรถอย่างรถอย่างรถ
กูนับไปนะ
แม่มึงบอกหน้าขาว เฮีย
มันมีคนที่ไม่ได้ทำวอลป่ะมีป่ะ
เฮ้ยทำไมกูนับได้35กูตาคงหญิงหรือเปล่าวะ
ใช่ผมว่านับ
35เพื่อน35
35เลย
หลุดสองไงหลุดสอง
หลุดคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ดูสองคน
กับตันกับพี่ใส่
สองคน
สองไม่ได้เข้าสอง
เอ็ดอยู่เนี่ยกับกูบนเขางานมีพี่ใส่อยู่ในมือ
แล้วมึงขึ้นไปทำไมอ่ะ
ถ้าคนไม่พอกูพร้อมเข้า
เอาดีพี่อาร์มันแท็บ
วางแทนพี่ไซยังวะ
เชี่ยตัวมาหาวงไฟมา
ยังไม่มา
ครับโอเคหลุยเดี๋ยวจัดให้
พี่น่าอยู่กับพี่ไซ
ไม่พี่มีพี่ขวดด้วยไงพี่ขวดไม่ได้ออกสล็อตนะ
ขวดมันช่างมันเถอะไอ้ที่นั่นมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
มึงไม่ต้องสนใจอะไรโฟกัสในมือก่อนตอนเนี้ย
บอกพี่นุกเหยียบเลยหลุย
ไหว35ชิว
จากสะพานหลุยระวังนะ
จะดันมาแล้วนะ
มาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
จะดันมานะ
น่าจะใกล้มาแล้วล่ะ
รอรถลบเสร็จอะมาดันมาแน่100%มึงตั้งรับเลยรอเลย
เราเปลี่ยนวิธีจอดรถไหม
ไม่เล่นข้างล่างนะ
เปลี่ยนวิธีจอดรถมาจอด
มึงเอาหน้าชนกับแม่งเลยนะมั้ง
ฝากบอกถ้าชนะโอนเงินแสนให้
47อยู่บนเขา
โอเค
ไม่ฟังได้ไหมบ้านเราคือป้ายใหญ่ๆนี่นะเพื่อนรู้นะ
มันลงมาปักอีพี
พี่มันลงมาปักเลยนะปักเลยนะ
ยิงกดมันไหมเดี๋ยว
500 โล
ยิงมันไว้ดิยิงมันไว้
ลงแล้ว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 
มาแล้ว
ลงไปเล่นก่อนดิลงไปเล่นก่อนดิ
ลงแล้ว
คนเดียวพอมาแล้วนะมาแล้วนะ
มานะมานะมานะตรงบ้านเราตรงบ้านนะบ้านเราตรงบ้านนะฟังกูนะ ตัวนี้มึงชนแล้วกลับมาชนแล้วกลับมาตรงบ้านชนแล้วกลับมาตรงบ้านไปชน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 นวดไป
เพื่อนเรา3คนในวง
นวดปืนนี้ลงไปนวดปืนนี้เอาปืน
มาไอ้มึงมาลงตรงป้ายลงตรงป้ายนี่มึงต้องรีบลงนะ
ฟังบัสฟังบัสฟังบัส
เร็วๆปืน
ลงมาได้แล้วลงมาได้แล้ว
ลงลงลง
เร็วๆกูจะปัก
ปืนนวดปืนนวดเยอะหน่อย
พี่รอปักผมก็รอปักหลังบ้านอยู่
นะกลุ่มใหญ่เลย
กลับเล่นด้วยกันเพื่อนกลับเล่นด้วยกัน
หน่อยคนอื่นลงรถมาหน่อย
มาลงมาลงมาลงเพื่อนลงมาแล้วไปเล่นไปเล่นไปเล่น
กูยิงพี่อยู่ยิงพี่อยู่
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ไปไปเอ็มดีดันขึ้นไป
ไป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 
ดันขึ้นไปเพื่อนดันขึ้นไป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 ฟังกูดันขึ้นไปยิงเยอะๆปืนยิงเยอะดันขึ้นไป ดันขึ้นไปดันขึ้นไปล้มล้มล้มเยอะล้มเยอะ
ดันไปดันไปอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวพวกมึงอย่ากลัว
เล่นเลยเล่นเลยกลางไฟเยอะกลางไฟเยอะเล่นกลางไฟเยอะกลางไฟเยอะเร็วกลางไฟเยอะกลางไฟเยอะกลางไฟกลางไฟกลางไฟเอาศพกลับยิงไม่ได้เพื่อนเอาศพกลับมึงแค่นี้มึงแค่นี้มึงแค่นั้นลูกบอลเออสวยสวยชุบไปชุบไปเพื่อนรีเพื่อนด้วยเอาปืนกลับมาเอาศพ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 กลับมาไหวไหวไหวรีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะไหวรีเพื่อนเยอะ
ปืนหลังบ้านมาไอ้ปืนอย่ามือไอ้มือไอ้มือหลังบ้าน
โอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องพี่รู้เรื่องรู้เรื่อง เอาเลยลงกูอยู่เล่นไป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  ไม่หลมไว้เฮีย
กดไว้กดเยอะกดเยอะกดเยอะกด
ไหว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 
กดเพื่อนหน่อย
บัสถอยมาบัสถอยมา
ไฟหน่อยกดกลางไฟหน่อยปืน
บัสกดกลางไฟเยอะบัสหลังเดี๋ยวเล่นเอง
ยิงมันเยอะดิยิงมันเยอะดิยิงเองยิงเองยิงเอง ยิงมันเยอะดิเก่งเฮียเลยควายสว่างยา เอาดิเอาดิยิงดิยิงดิยิงดิเพื่อนดิ ไปรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
ระวังนะไอ้อะไรระวังนะมึงยืนโล่งเกินอะไรระวัง
รีหน่อย รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย เอามันออกไปเอามันออกไป
ปืนล้มปืนล้ม
ออกไปดิออกไปดิ
ล้มอีกล้มอีกล้มอีก
ออกไปดิออกไปดิรถกูพังออกไปดิเอาออกไปออกไปออกไปปืนล้มปืนล้มมือเขาเล่นในไฟ
อย่าหนึ่งหนึ่งอย่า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 หนึ่ง
มันอยู่ข้างล่างเยอะมันอยู่ข้างล่างเยอะฟังมันอยู่ข้างล่างเยอะฟังกูมันอยู่
ข้างล่างไหนข้างล่างไหน
มึงเล่นข้างบนก่อนมึงเล่นข้างบนก่อนมึงเล่นข้างบนก่อน
ข้างบนก่อนไอ้เรื่องนี้เล่นข้างบนก่อน
เฮ้ยกูบอกให้เล่นข้างบน
สวย ถอยมาถอยมาโอชาโอชาถอยมาโอชาถอยมา
สวยพี่ผมชุบเองไปเล่น
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วเอาศพไปเอาศพไปเอาศพมันออกไป เอาศพขึ้นรถออกไป เฮ้ยเมื่อศพมันออกไปดิจะศพเข้ามาทำไม
มึงยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
หยิบดิหยิบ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 อยู่สบายอยู่สบายชุบเลยหยิบมาชุบเลย
มันรีหลังบ้านนะมึงบอกเพื่อนหน่อยมันรีหลังบ้านเฮียกาก
ไปเล่นกลางไฟไปเล่นกลางไฟโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหยิบ หยิบขึ้นมาไอ้เหี้ยเออ
ดันขึ้นไปข้างหน้า เฮ้ยมึงดันขึ้นไปข้างหน้าดินี่กูพูดไหม
แล้วมันคุยอะไรไอ้เหี้ย
แต่เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
อะไรไอ้ตัดไปคุยมึงไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ดิสัตว์
เฮ้ยกูตายไปเนี่ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ตายไปหาชุบเพื่อนพี่หมึกพี่หมึกระวัง
เมื่อเพื่อนเมื่อเพื่อน
ชุบกูชุบกูชุบกู
เฮ้ยมึงดันขึ้นมาหน่อยมึงดันขึ้นมาหน่อย เฮ้ยปืนระวัง
กูโดน
ร้องไปดิควาย
หมึกปืนสีลอกหรอทำไมเป็นสีน้ำเงิน
รออะไรอ่ะแม่ง
โดนรี
โอ้ยเหี้ยโดนเพื่อนกู
ฮะ
เฮ้ยมึงชุบพี่หมึกหน่อยดิ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เขาบอกไปเยอะๆหน่อย
เฮ้ยมึงฟังกูถ้าบ้านเคลียร์ไม่อยู่ไปเล่นตรงกลางกับเพื่อนเลยถ้าบ้านเคลียร์ไม่อยู่ไปเล่นตรงกลางกับเพื่อนเลย
ปืนทางขวาไล่ไปเลย
ไปเล่นตรงกลางกับเพื่อนเลยถ้าบ้านเคลียร์ไม่อยู่ไปเล่นตรงกลางกับเพื่อนเลย
ไอ้มาชูข้างหลังนี้
เอ้าไอ้เหี้ยกูมาล้มเหี้ยอะไรกับมันเนี่ย โอ้โหยิงไม่ทันไอ้เหี้ย กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ยกูยิงไป20แม็กนะไอ้เหี้ย โอ้แล้วใครเอารถมาชนกูนี่ไอ้เหี้ย
พี่เขือไอ้ใครปืนอ่ะมึงขยับไปเล่นตรงบนรถบีเอ็มดิขยับไปทางขวาขยับไปทางขวาขยับไปทางขวาเล่นบนรถบีเอ็ม
เฮ้ยมึงต้องไปหากลุ่มใหญ่เพื่อนเว้ยไปหากลุ่มใหญ่เพื่อนก่อน เออถ้าหลังเคลียร์ไม่อยู่ไปเล่นที่อื่นเลย
มันไปรีเพื่อนหลังไฟมันไปรี
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่สัตว์เอ้ยเหยียดแม่ มันต้องทิ้งเลยเว้ยตรงเนี้ยมันเอาไม่อยู่แล้วต้องไปตรงกลางแล้วต้องไปเอาตรงกลางแล้วต้องไปเอาตรงกลางแล้วตรงนี้ต้องปล่อยมันแล้ว
ลมไปตัวนี้ลมตัวนี้ดิเห็นป่ะเห็นป่ะมันชุบเพื่อนอะไรเห็นป่ะลมนี่ลมนี่
โอ้เช้าไปหาเพื่อนวิ่งไปหาเพื่อนวิ่งไปหาเพื่อนวิ่งไปหาเพื่อนเอ็มดีมึงฟังกูไปเล่นตรงกลางตรงบ้านมึงปล่อยเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์
มึงถือศพเปลี่ยนบ้านเลยเอ็มดีมึงฟังกูถือศพเปลี่ยนบ้านเฮ้ยถือศพเปลี่ยนบ้านไม่ต้องมาตรงนี้แล้ว เฮ้ยโอ้โหกูตายโอ้
เหี้ยปี
โง่ไอ้ควาย
พี่การขึ้นมาพี่การเฮ้ยบอกมาเอาศพขึ้นหน่อย
สวยเมิบตี
ศพนี้ไปแทนศพนี้ไปแทนออกไปเลยไม่ต้องห่วงเล่น
เออสวยเหี้ย
สวยนะควายพวกมึงสวยแล้วล่ะไอ้เหี้ยโง่
โอ้โหยัดแม่กระสุนหมดไอ้เหี้ย
กลับมาอยู่ที่กลับมา
มึงเกาะกลุ่มกันเล่น SMD มึงยังไม่หมดมึงยังไม่หมดมึงเกาะกลุ่มกันเล่นไว้เกาะกลุ่มกันเล่นไว้เกาะกลุ่มกันเล่นไว้มึงอย่าแยกมึงฟังกูมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง SMD มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางฟังเสียงกู มาเล่นตรงกลาง
แก๊งเหี้ยนี่มีเรียกปะคุยเรียกปะเรียกอีกปะโหลคุยเรียกอีกปะฮัลโหลตอบดิตอบดิเสียงอยู่ไหน
โอ้ย
เอ็นไม่ออกเลยมึงไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์แก๊งมึงจะหมดอยู่แล้วไอ้ คุยอะไรไอ้สัตว์นะ
อย่าเบ้ออย่าเบ้อเพื่อนรีเลยครับพี่เปารีเลยพี่รีเลย
ยิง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 
รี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 
ยิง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 
รี อาคุกนะคุกมาเร็วมาเร็ว
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบพี่กันแล้ว
สวยเรียนเอาศพเอาศพไป
ไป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 
สวยพี่สวยสวยผมได้ชุบเองผมได้ชุบเองผมได้ชุบเอง มึงกืนแล้วมึงอย่า เกาะกลุ่มไว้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 
มึงกลับมาตรงนี้เทียเทียเทียมึงกลับมา
เล่นไม้เปลี่ยนมีดไอ้เหี้ย
มึงเห็นพวกมันมาตรงกลางอะตรงถนนเนี่ยมึงไปปิดไปให้หมดเลย ไปได้ตรงถนนให้หมดเลย
พี่ว่าไปไหน เฮียแก๊งแตกไอ้ตัดเฮียแก๊งแตก
เสียงอยู่ไหน
กูชุบเอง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  คุมกูนะคุมกูคุมกู
หมังไหนหมังไหน
โทษโทษครับ
มึงปิดไปให้หมดมึงปิดตรงกลางไปให้หมดตรงถนนมึงฆ่าไปให้หมดเลย กลุ่มใหญ่อยู่ตรงนี้กลุ่มใหญ่อยู่ตรงนี้มึงเล่นเลยตรงกลางอะ
เอาชากูเองเอาชา
เอาดิเอาดิ
ไปเหี้ย เฮ้ยเอาศพดิเอาศพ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 ไปดิเอาศพไปดิ
มึงเงียบดิมึงเงียบดิ
บอเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ไอ้เหี้ยนี่มันอุ้มไม่ได้วะ
เออทำไมยี่นี่อุ้มไม่ได้วะเป็นเหี้ยอะไรอะ ตัวเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มันแคร์หรือเปล่าวะ
เหี้ยไอ้ควายความมั่นใจที่พกมาไอ้สัตว์เก็บกลับบ้านไปซะคุย
มันชุบอยู่เห็นป่ะมันชุบอยู่เห็นไหมมันชุบอยู่เห็นไหมยังไม่หมดเห็นป่ะเพื่อนอยู่กลางถนนอุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย จุ๊บไหลจุ๊บไหลเฮ้ยจุ๊บไหล
มึงเอาศพมันออกมึงเอาศพอย่าเพิ่งห่วงปั๊บอย่าเพิ่งห่วงปั๊บเอาศพมันออกก่อน
สวย
เหี้ยศพประกาศตรงกลางศพประกาศตรงกลาง
ชุบพี่เป้าหน่อย
ศพประกาศตรงกลางศพประกาศตรงกลาง
ชุบพี่เป้าหน่อยกูล้มชุบพี่เป้าหน่อย
พี่ยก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 เอาไปเอาไปนี่เอาไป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 เรื่อยออกไปเรื่อย จำไปด้วยจำไปด้วยจำไปด้วยศพไหนจำไปด้วย
ใครมีที่ชุบมั่งชุบหน่อยเดี๋ยวกูปล้นมัน
เดี๋ยวมึงแตก
เฮ้ยเดี๋ยวนะแก๊งนี้มันแคสเก่งจังวะไอ้เหี้ยแคสเก่งปะเนี่ย
เฮ้ยมึงเฮียอะไรมึงเนี่ย
โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้เกมเพลย์มันนี่มันแปลก
เอ้ยใครร้องกูตัวบั๊กว่าโหลแทงบล็อกไอ้ ขยะ
มันอุ้มไม่ได้สองตัวเลยวะ
กันหมดเลยโอ้
แพ้แล้วแพ้ด้วย
โอ้ยแพ้แล้วแกด้วยกูดูสารรูปตัวมึงเองหน่อยไอ้เหี้ยขยะไอ้แกงขี้ข้าไอ้ควายดูสารรูปตัว
มารีเพื่อนหลังแก้ววาย
มารีเพื่อนหลังแก้ววายมารีเพื่อนหลังแก้ววายได้ยินไหมล่ะ
ไปมานี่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 
จบศพจบเอาไอดีออกเจไอดีออก
ไปเล่น อย่าศพไปเล่นนะ
ไอ้มึงไปตามพุ่มที่เพื่อนไปทิ้งไว้นะมีศพมันอยู่นะ
เอาไอดีมันออกให้หมดนะถ้ายังเหลือเอาใส่ในรถไม่ต้องให้มันดี
ศพขึ้นเหลือ
ไม่รู้ว่าเพื่อนเราไปเล่นอยู่ตรงแก้ววายใครว่างไปเติมเพื่อนแก้ววายเลยเพื่อนเล่นอยู่แก้ววาย
ไปแก้ววายนะใครว่างไปแก้ว
เพื่อนอยู่แก้ววาย
ที่เมืองผมไปด้วยได้ไหมพี่
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แบ็คไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไปพี่กำลังไป
ไปด้วยไปด้วย
ไปมาดิ
หน้า34ก็ตรงถนนหลักเลยถนนเส้นเดียวกันเลยถนนเส้นเดียวกันเลย
ฟังกูเพื่อนเล่นอยู่
ลงไปเลยนะลงไปเลยนะพี่จะอยู่
ได้
กำลังไปกำลังไปบอกกลุ่มใหญ่ให้แล้วบอกกลุ่มใหญ่ให้แล้วกำลังไป
ยัดอยู่ไหนยัด
ไหนวะ
แก้ววายตรงไหนวะ
อยู่แก้ววายเนี่ยไหนวะ
ไม่
กลับ
พี่ตรงยาวมาตรงยาวมาตรงยาวมาอีก มันอยู่ไปทางเนี่ยตรงยาวมาเลยพี่หน้าโฮมโปรหน้าโฮมโปร
โอ้ไม่
ทีวีสีฟ้าตรงยาวมาหน้าโฮมโปร
โอเค กำลังไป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 
ยาวเลยยาวเลย
มันยังเล่นอยู่ป่ะ
GTB สีฟ้านะ GTB สีฟ้าหน้าผมเลยวิชั่นดำ
ไหนอยู่ไหนแล้ว
หักกลับมันหักกลับ
ไม่ได้ตรงแก้ววายที่พี่ยกบอกนี่คืออะไรวะอันเดียวกันปะเนี่ย
แค่เข้ามาอีกเนี่ยอีกเรื่อยๆเลย
มีแล้วมีแล้ว
ในไฟ
ไปมึงไปนะมึงไปที่เดิมนี่ไฟใหญ่
งั้นมึง
บัมอยู่นะรถ GTB ฟ้า
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน GTB ฟ้าที่ไหนแล้ว
สะพานแล้วสะพาน
เอ็มหลังพาวเลย
GTB ฟ้าอยู่ไหนฮะ
GTB อยู่ใต้สะพานโฮมโปรใต้สะพานโฮมโปร
ลงแล้ว
ด้านซ้ายป่ะพี่ไอเนี่ยด้านข้างหน้า
ไปมึงเอาปืนมึงเอาปืนมาให้กูดิมึงเอาปืนมาให้กูดิ
ยิงแล้ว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 กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
เคสนะคุกที่เดิมมาหน่อย
ตัวนึงแพ้นะคุกแพ้นะคุกฟังเงียบเงียบ
ไอ้ศพ
มาใครมีปืนมาหน่อย
มึงไปหน้าคุกแล้วศพแค่หน้าคุกเยอะ
เคลียร์ไหม
เคลียร์ไป
ต่อยิงให้หน่อย ยิงให้แล้วกูยิงให้แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลมันมีศพที่กูกักอยู่ตรงภูเขาไอ้นั่นน่ะแถวเสาสี่อ่ะมีด้วยนะ
กูเป็นสี่อยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนไปเอามาให้หมด
แล้วเฮ้ยกลับมาเอาศพนี้กลับมาเอาศพนี้
ก่อนเช็คตัวปืนด้วยศพที่กูกักแถวเสาสี่
ผมมีปืนสี่มาหน่อย
ภูเขาอ่ะ
ไอ้โค้ชบอกว่ามันกักศพตรงเสาสี่นะไปดูกันด้วย
เฮ้ยมึงกลับใครไม่มีศพกลับมาที่เดิมดิไม่มีศพ
ไม่มึงฟังกูมึงฟังกูใครเที่ยวศพไปกักเอามึงเอามาทิ้งให้เพื่อนที่เดิมดิ
ทิ้งตรงพี่ตรงนี้ได้ทิ้งตรง
เออมึงไปเอามามึงไปเอามาทิ้งที่เดิมตรงที่ไฟเนี่ยไปเอามา
ฮัลโหลฮัลโหลใครปืนเอามากูดิ
มาที่กูไหนแบ็คอยู่ไหนปืนสี่ปืนสี่นี่
เอามาดิ
พี่ใจอุ้มอยู่นะ
เฮ้ยฮัลโหลใครปืน
เร็วเร็วเฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยรีบเซ็ตรีบเซ็ต
มึงเช็คดิใครปืนมึงเช็คดิ
มึงเช็คเพื่อนด้วยนะเว้ยเพื่อนอยู่ครบเปล่าวะ
ฮัลโหลตัวไหนตัวปืนมึงเช็คให้กูหน่อย
ตัวนี้แบ็คตัวนี้
แล้วเป็นเหี้ยกูปล้นมันไม่ได้ไอ้เหี้ยเนี่ย
แบ็คตัวนี้ไป
โอ้โห
กูไอ้ของขยะเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้
อิสมีอิสมีไอ้เหี้ยไปควายมันไปกูควายเหี้ยขยะไอ้สัตว์ไหวไหมไอ้เหี้ยแกงแตกกูรู้ตรงแล้วแตกควายแตกเหี้ย
ฟัง
ใจเย็นฟังรีบออกตรงนี้ตำรวจเริ่มมาแล้วรีบออก
มึงอุ้มขึ้นรถไปดิ
ไม่ห่อเอาศพมานี่ไม่ห่อ
นี่
ไปด่วน
ไอ้หัวศพตรงกลางไอ้เนี่ยใครเนี่ย
ศพกลางไฟมา
มาแล้วเร็วๆกับกูเมิร์มากับกูเมิร์
หนึ่งลำ
ไปแยกย้ายห่อเลยแยกย้ายห่อเลยนะ
มีศพเหลือบ้าง
มีศพเหลือไหมศพมันแคสไป
ได้ห่อเลยนะ
เลย
แม่ภายในหนึ่งนาทีนี้มึงฟังกูในวอภายในหนึ่งนาทีภายในหนึ่งนาทีนี้ภายในหนึ่งนาทีนี้มึงต้องห่อให้หมดนะ
นี้บวก
เลยห่อเลยตอนนี้ผมกับ
มันจัดบอส
ดึงอยู่สองเคสเยอะมากโดนอาเทน่าห้ามมาใครห่อห้ามมาทางนี้นะอาเทน่าอาเทน่าเยอะอาเทน่าเยอะมากตอนนี้กำลังไปกลางหัน
ไอโฟนเอ้ยใจเย็น
ฮัลโหลฮัลโหลกูขอ
ห่านเยอะนะตำรวจอ่ะ
หน้าคุกเป็นร้อย
มีศพเหลือ
มสองตำรวจสี่
ไม่มีศพไม่มีเหลือเลย
พี่ยกพี่เอาศพไหมพี่ยก
เดี๋ยวพี่ดูช่วยดูอะไรก่อนครับ
หน้าคุกเยอะใครจะลากห้ามมาตอนนี้ไปทางโฮมโปรโอเคไปของโอเคน
น้อยจังวะพี่
น่าจะมีโดนกักอีกครับเพิ่งมา
ห่อได้ห่อเลยพี่ตอนนี้ลาก
ห่อแม่งแค้น
มึงเห็นเวลาธนาคารปะมึงต้องห่อก่อนจะหมด4 นาทีนะ